ขออนุญาตสวดใหม่นะครับ เมื่อกี้เครื่องดับเป็น part สามนะครับ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพะ หูชนาปิยังมะมะจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโว สุโปเสธิกินจิเทโวเย สักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวัง มังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตะวังมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสักกัตตวาธัมม รัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริสาหูปะสะมะนางธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ ภะวาวูปะสะเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินามนัสสันตุปัทถวาสัพ สัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเตสักกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาริสาหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาพุทธรัตนนังโอสะถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนนัง โอสถังอุตตมังวรังปริสาหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังเคคะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสสเมนตุเตสาธุ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินากยกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุ มุนุ มุนิสสลาสีเสปทิโตปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทะวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หะชเยเมอนุโทสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิทิ ภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอานันทะราหุโรกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิทิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโต มุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตต วาทโกโสไมหังวัฒเน นิจจังปฏิทิตาสิคุณากโรปุณโนอังคุ ริมาโร จะอุปารีนันทสีวรีเถราปัญจอิเมชาตานาราเตติ ระกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตา ชินะสาวกาเอตาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชรันตาสีระเตเชนะอัง คะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุริโตอาสิทักขิเนเมตังสุตังกังทะชะคังปัจชโตอาสิวาเมอังคุริมาระกังขันธโมระปริตตัญจะอานาอาภิยสุตตกังอากาสิชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานานา วรสังยุตตาสัพ สัตตปาการลังกตาวาตปิตตาทะสัญชาตาพาหิรัตนัตตุปัทวาอาเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะ ชินะเตชะสาวสโตเมสุกิจเจนะ สทาสัมพุทธปุปัญชชเรชินะ ปัญชระมัช ชัมหิวิหรันตังมหิเตตะเรสทาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโตสุขโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจะรามิชินะปัญชเรติสาธุ พาหุงสหัสสัมภานิมิ ตวสา วุณทันตังคีเมขรังอุทิตโควตเสตมารังทานาธรรมทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมภิยุติตสัพพะรติงโครัมปนาวะกะ มัคขมะทัตถะยะขังขันตีสุทันตาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคีริงคชวรังอาติอัน อติมัตตภูตังทาวคิจักกะมัสนี วะสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตขะ คะมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาระวันตังอิทธิภิสังคมัตโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกัตตวานะกัตถะมุทิทะรังอิวะคัพพนียาจินจายทุตถะวัจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจะ กวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชาริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะมัทวาธมาปยันโตอิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถะหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติ มิทธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมัง คาระอัฏฐคาอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตมตันตีตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัต ทวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโยมหากรุณานาโทหิตายะสัพพะปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะหุนตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูแรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคาเรคาเลอปารชิตปันลังเกสีเสปทาวิโปคาเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุโทจะ สุยิฏฐังพรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังป ปทักขินัง มโนกัมมังปานิถีเตปทักขินาปทักขิ นานิกัตวาลพันตเทระ ปทักขิเนภวันตุเมทวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตสาธุ ยายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิที่คะเรตหิงตหิงตาธัมมทานาทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันเทเรเทราชมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชาราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปกิจเตสัพเพปิทุขัสสกโรนทุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัชชราจปุคราสังโฆหนตุสมาโควาอันทายจะหิตายจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปาเวฉันโตการีเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสันตานังสามิถังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทาสาธุ บทอัญเชิญเทวดากลับนะครับ ทุกขปัตตาจนินทุกขาพยปัตตาจนินพยาโสกปัตตาจนินโสกาโหนตุสัพพาเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัท ทายะสีสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโสสาธุ โหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตารังโหนตุสัพพังมะสุมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตารังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสังพะ สัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งจิตสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าใน Sirirot ตั้งอริยทรัพย์ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตนตลอด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปรียบด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิด สาธุ เสร็จแล้วครับ